สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ แต่ละคลิปของหนูนะคะ รุ่นไม่อาบน้ำเหมือนพ่อเลย มนโอกโลกค่ะนี่ มาเด้อมาเด้อเร็ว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 เดินเร็วๆหน่อยสิ วิธีการขี่ของพ่อตึง เวลาพี่อ้นขี่นะ หัวจะเชิดขึ้นสูง เวลาพ่อขี่แล้วหัวดูตาชำเลืองหาแต่แนวกิน ต้องพาออกกำลังกาย โอ้ย ดักแดงจึงคืงเลย <laughs> ตาลีตนลูกชายข่อยแต่น้อน้ำบ่พาอาบบ่กล้าพาลงน้ำย่านเอาขึ้นน้ำบ่ได้ค่ะ <laughs> กลัวขึ้นจากน้ำไม่ได้
อืม
โอ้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 อีกป๋องหนึ่ง เก็บของห่างก่อนเด้อค่ะแม่แม่ค่ะ
กะเด็เป็นบ้านแล้ว
อ่าแล้วเห็นแต่ตูดไว้ไว้ดากแดง ดินแดงนะคะดินแดง ซอยนี้ก็เยอะนะคะ กระป๋องเบียร์ โอ้ยของห่างของห่าง น้ำก้นพี่เลิศบ่ทันล่ะค่ะนี่เก็บของเก่า ไปแล้วทีมงานดากแดง แสบแห้งเลยเนาะตอนกลางวันมันร้อนมากนะคะแม่แม่ค่ำมาเด็กๆก็เลยเดินข้างทาง แวะกินตลอดทางเลยนะคะนี่ พี่เลิศแวะกินตลอดทาง มองแต่ตูดแดงจึ่งขึง
นาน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  แต่ได้นี่
ใกล้สิฮอดบ้านแล้ว ได้เยอะนะคะของ ของเก่า พาเดินออกกำลังกาย เดี๋ยวเราเจอกันวันที่สิบสี่นะคะเมษา เราจะพาพี่เลิศไปศรีสะเกษ
เลิกจะมีงานแล้ว
งาน งานเข้านะคะ งานเข้าแม่นิโค แต่พี่เลิศก็แจมนะคะตัวแถม ผมติดแม่นะคะแม่แม่ผมติดแม่ผมจะไปแห่งานอยู่ที่ศรีสะเกษ วันที่สิบสี่นะคะวันที่สิบสี่เมษา เป็นงานแม่นิโค เราต้องเอาพี่เลิศไปด้วย เอาไปออกงานกับแม่ แล้วก็จะให้พี่อ้นพาไปด้วยนะคะเพราะว่า ใส่ <laughs> แผนกบอกป๋องค่ะพี่ป๋องหนึ่งพี่ป๋องหนึ่ง <laughs> พ่อใหญ่เติงกับพี่ป๋องหนึ่งพี่ป๋องหนึ่ง โอ้หลายแทะ ดีอยู่เพิ่นบ่ถิ่มลงไก่คือบางนั่น บางนั่นนะโอ้เปลือยอยู่น้ำปลาหญ้าพุ่นค่ะ ป๋องหนึ่งค่ะนี่ป๋องหนึ่ง โอ้ยพี่เลิศถามแม่น้ำโอ้หญ้านั่นกระป๋องเบียร์ ตัวนึงนี้หลุบผุนลงเปลือยบ่ได้ดอกค่ะ ได้หลายแล้วค่ะของเก่า ก็จะเอาผัวเก่าไปเปลี่ยนอยู่ดอกค่ะนี่เปลี่ยนเทิร์น มีคนรับบ่น้อผัวเก่าน้อเจ็บของเก่าฮะ จักป๋อง
ของมันเหมือนกัน
พายเขาอยู่ในเถมันก็เลิกเพสกาเปรี้ยว
บ่เลิกดอกมันมีของนี่ตัวน่ะ
เด้อค่ะผัวฉัน
หาอยู่หาอยู่
ถาแน่ เจ็บป๋องเบียร์ก่อนเลิศ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอ้อันนี้คือการหนวกหูอันของเก่าหนูด้วยล่ะค่ะนี่ บริหารขายพี่เลิศนะคะแม่ๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศรักด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อแม่แม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ ตอนนี้เดินได้ครึ่งทางแล้ว เดินจอบบ้อนหาป๋องเบียร์ให้แม่ โอ้ดังดีเถอะ เดินไม่มีเพื่อนนะคะเดินไม่มีเพื่อน ไม่มีคนขี่แม่ ให้เพราะว่าโตแล้วพ่วงสองไม่ได้ พ่อตึงไม่เก่งเหมือนคนออสนะ <laughs> คนออสเก่ง <laughs> ยกขาบวิดถนนเหรอ เดินขาไม่หวิด ยกขาไม่หวิดนะคะ ยกขาไม่หวิด เอาแม่เอาแม่ลงน้ำแล้วก็เลยมาเอาลูกเพราะว่าแม่ท้องอืดเด้ แม่ท้องอืดก็เลยมาเอาลูกบัดนี้ <laughs> เอาลูกชายเขาคำคำนี่ล่ะฮัดไว้คำคำเวลาแหงงานคำคำลูกชายสิได้ฮู้ว่าเออนี่ค่ำแล้ว สิบ่ได้ต้องตื่นต้องเต้นค่ำแล้วพาพ่อเขาร้านค้าค่ำแล้วว่าซั่น <laughs> ในเวลาแดดลมลมตกว่าซั่น ไปหาแก้ว่าซั่นไปหาแก้เลิศว่า หูร้านค้านะคะนี่หูร้านผ้าเพราะว่าพอผ้าไปร้านค้าดุ ได้ยินพ่อตึงคุยกับเจ้าของเป๊ปซี่เป๊ปซี่นะ บอกว่าเท่าพี่เลิศนี่แหละพี่เป๊ปซี่ก็เป็นเหมือนพี่เลิศนะคะ พี่พ่อพ่อเติงก็เลยถามชวนเป๊ปซี่ว่า ทำยังไงบ้างเขาทำเหมือนหนูนี่แหละทั้งเป่าทั้งรดน้ำยาสองปีถึงหายนะคะสองปีถึงหายเราบำบัดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็หาย มันต้องใช้เวลานะคะแม่แม่ นี่นะคะพี่เป๊ปซี่แต่ก่อนก็เคยเป็นเหมือนพี่เลิศนะคะเจ้าของเขาพูดกับพ่อเติงวันนั้นนะคะ ขายมาแล้ว เขาบอกว่าเขารักษาสองปีนะคะแม่แม่ถึงหาย พี่เลิศก็ได้หนึ่งปีแล้วนะคะพี่เลิศ นี่เรารักษามาได้หนึ่งปีก็ได้ประมาณนี้แล้วนะคะเดี๋ยวก็หายนะคะ
พูดตรง
ฮึ อ้อยเก็บมือหลังมันเต็มแล้ว ตะกร้าหนูเต็มแล้วพ่อใหญ่เติง
อืม
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่มา support และให้กำลังใจครอบครัวพลาย เลิศลักษณ์นะคะ สำหรับวิดีโอนี้นุกก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ